สวัสดีครับ ผมโชกุน ในที่สุดเนี่ยผมก็ได้ใช้ iPad mini แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็น iPad ที่ผมอยากจะใช้มานานแล้ว แล้วก็ชอบมันมากๆด้วยแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเอามันมาใช้งานอะไรบ้าง แล้วรุ่นนี้เนี่ยมันเหมาะกับใครไปเดี๋ยวไปดูกันเลย อย่างแรกที่จะพูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของขนาดครับ iPad mini เนี่ยเป็น iPad ที่มีขนาดเล็กพกพาง่ายนะครับนะหน้าจอเนี่ย แปดจุดสาม นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี นะ ไม่ใช่หน้าจอ โอ แอล อี ดี เหมือนกับ iPad Pro แล้วก็ไม่ได้มีอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ จริงๆก็หวังนะครับนะว่าอยากให้เขาใส่มามากกว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ ฮาร์ดแวร์ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวเครื่องหน้าจอ แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยคือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนกับ iPad mini หก เลย แต่ว่าได้มีการแก้ไขหน้าจอ Jelly Scrolling นะครับ เวลาเราเลื่อนปัดไปปัดมาเร็วๆเนี่ย มันจะมีอาการเนี้ยน้อยลงนะครับ แต่ผมก็เชื่อแหละว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้มาสังเกตอยู่แล้ว รองรับ Apple Pencil Pro แล้วก็ตัว ยู เอส บี ซี ส่วน Gen สอง ที่ใช้กับรุ่นก่อนหน้าเนี่ยใช้กับรุ่นนี้ไม่ได้แล้วนะครับ การใช้งานหลักๆของผมเนี่ย ส่วนใหญ่จะเอามาใช้ในการดู YouTube แล้วก็จดจดวาดวาดเขียนเขียนเอามาจดโน้ตอะไรประมาณนี้นะครับ และอ่านหนังสืออ่านอีบุ๊กอะไรต่างๆ เพราะว่าด้วยขนาดของมันเนี่ยสามารถที่จะพกพาได้ง่ายเลยนะครับ อันนี้ผมลองถือมือเดียวนะ เห็นไหมอืม ค่อนข้างชอบนะ เอาจริง แล้วก็หัวใจสำคัญที่สุดของ iPad mini เจ็ด รุ่นนี้เนี่ย นั่นก็คือชิป ซี พี ยู ครับ จากรุ่นก่อนที่ใช้ เอ สิบห้า Bionic ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนมาเป็น เอ สิบเจ็ด Pro แล้วนะครับ ซี พี ยู มันก็แรงขึ้น จี พี ยู ก็ทำงานได้ดีขึ้น หลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะออกรุ่นใหม่รุ่นนี้เนี่ยให้มันรองรับฟีเจอร์ เอ ไอ เป็นหลักนะครับ เพราะ iPad Air เอ็ม ทู แล้วก็ iPad Pro รุ่นใหม่เนี่ยก็รองรับนะครับ iPad mini ก็ต้องได้แหละ อ๋อ แล้วผมก็ได้ลองเอามันมาตัดต่อวิดีโอดูนะครับ ซึ่งไอวิดีโอที่ผมเอามาตัดเนี่ยเป็นคลิปสั้นนะครับในที่เอาไว้โพสต์ลง YouTube แล้วก็ IG นะ ก็ได้ลองดูนะครับ สรุปได้ว่า iPad mini เนี่ยเป็น iPad ที่ตัดต่อวิดีโอได้นะ แต่ว่าด้วยขนาดหน้าจอของมันที่มันเล็กจนเกินไปเนี่ย ผมว่ามันมันอาจจะยังไม่ค่อยเหมาะนะครับ ที่จะเอามาทำงานที่มันต้องเพ่งหน้าจอนานๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ตัดต่อวิดีโอไปเนี่ย มันก็จะมีแบบความรู้สึกที่รู้สึกว่าแบบเออหน้าจอมันเล็กจังเลย มันต้องแบบมันต้องเพ่งนะครับ ถ้าใครจะเอามันมาทำงานเป็นหลักเนี่ย ผมว่าอาจจะมอง iPad ที่มีขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วขึ้นไปจะดีกว่านะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ iPad mini เจ็ด รองรับ Apple Intelligence หรือว่า เอ ไอ ของ Apple แล้ว แต่ว่าจะรองรับเฉพาะในภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ภาษาไทยยังยังใช้งานไม่ได้เนาะเขายังไม่ได้ทำมาให้มันรองรับ ซึ่งถ้าจะใช้เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนประเทศที่เราอยู่ แล้วก็เปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยมันเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อเพิ่มความจุให้มันมากขึ้น หรือว่าจะเอารุ่นที่มันรองรับ Wi-Fi บวก Cellular ก็ยังได้ โอเคฮะ เรามาสรุปกันดีกว่าว่า iPad mini เจ็ด เนี่ย จริงๆแล้วมันมันเหมาะกับใครนะครับ เอาความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เดี๋ยวเราแยกแยกเป็น สอง ประเด็นก่อนละกัน อย่างแรกก็คือคนที่ใช้ iPad mini หก มาก่อนแล้ว อย่างที่ สอง ก็คือคนที่ไม่เคยใช้ iPad mini เลย โอเคครับ ถ้าคุณเคยใช้ iPad mini หก มาก่อนแล้ว ถ้าคุณซื้อมันตั้งแต่ day one นะ หรือว่า หนึ่งถึงสอง เดือนแรกที่ iPad mini หก ออกเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็น iPad mini เจ็ด ดีไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมว่ามันก็คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนนะ เพราะว่าเครื่องในมือของคุณอาจจะอืดแล้วหรือไม่ก็แบตเนี่ยอาจจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ เปลี่ยนมาใช้ iPad mini เจ็ด ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วอีกอย่างเองเนี่ย iPad mini ไม่ใช่ iPad ที่ออกบ่อยๆ เหมือนกับ iPad Air iPad Pro นะครับ ซึ่งซื้อทีนึงเนี่ยก็ใช้ไปได้ยาวๆเลย ส่วนคนที่ไม่เคยใช้ iPad mini มาก่อนเลยเนี่ย เราจะเหมาะกับมันไหม ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าคุณจะเอามันมาใช้งานแบบโดยรวม จะเอามา ทำงานเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง ที่มันใช้งานแบบ overall หรือว่าโดยรวมเนี่ย ผมแนะนำนะครับนะ ให้ไป iPad Air หรือไม่ก็ iPad Gen สิบ iPad Pro ดีกว่านะครับ ที่มันเป็นหน้าจอ iPad ขนาด สิบ นิ้วขึ้นไปนะ เพราะว่าด้วยความที่หน้าจอขนาดมันใหญ่กว่า มันทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้มากกว่านะ แต่ถ้าคุณจะซื้อมันมาเพื่อ entertain จดโน้ต หรือไม่ก็ทำงาน แต่ว่าเป็นการทำงานที่แบบไม่ได้ลงลึกทำงานแค่นิด ๆ หน่อย ๆ เนี่ย ยังไงผมว่า iPad mini เจ็ด ก็อาจจะเหมาะกับคุณนะครับ ใช้ทำงานแบบจริงจังอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ บาย